อืมน้องก็เป็นก้อนเลยนี่นะ มีแมวกันแล้วลูกใครเอามาปล่อย ฮัลโหล ยังทางหมายังทางแมว ฮ่า แม่เอามาแอบไว้ในนี้ค่ะมันเป็นห้องน้ำเก่าไง ตั้งน้ำให้มันกินเอาถาดมาใส่อาหารให้มัน ตรงนี้มันเป็นห้องน้ำเก่าที่ไม่มีคนใช้แล้วอะค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่ปลอดภัย มันจะเป็นโซนหลังวัดนะคะ มีแมวด้วยเดี๋ยวพากลับบ้านน้องเหมียว มันจะอยู่ตรงข้ามกับเมนนะคะ นอน ใช่แล้วเราไปไหนกันแล้ว พันปื้อ ใจใจใจ ออกมาเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวเมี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 ยวมาเดี๋ยวแม่พารอบบ้านไปไปไป มาเร็วมาเร็วเดินมาเดินมาเออเออเออ อ่าด้วย ตรงนี้มันจะอยู่ติดกับไอ้ ที่ โกดังเก็บโลงศพเก่านะคะ บรรยากาศยามเย็นในวัดค่ะ ที่เมนก็จะมีน้องแมวตัวหนึ่งนอนเล่นอยู่ อ่าไปไปน้องไปรับบางกับแม่น้องเมียวน้องเมียวรับบางกับแม่ไปน้องเมียว น้องเมียวเมียวไปเมียวเมียวมาเดี๋ยวมา ไอ้บล็อกอยู่นี่บล็อกบล็อกรับบางกับแม่ไม่ได้นะ น้องเมียวเมียวไป เดี๋ยวจะออกไปเล่นอยู่ข้างนู้นนะลูกนะรถมันจีเหยียบอ่ะ แต่ว่าตรงนี้ปลอดภัยกว่าหน้าวัดเยอะแล้วค่ะ เอามาเมียวเมียวมา